สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดหมูเจ้า มีเนื้อหมู เนื้อสะโพกเนาะ แล้วก็มีสามจั้นประมาณสัก50 กรัมเนี่ยเจ้า นิดหนึ่งเนาะ เนื้อสะโพก แล้วก็มีเนื้อไก่ เนื้อไก่หนึ่งอกเนาะ เอาปนกัน มีทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่เจ้า ป้าดาวจะทอดแบบบ่หมักเนาะ ไม่หมักค่ะ จะทอดแบบธรรมดา บ่หมักเนื้อเจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า ใส่น้ำมัน ป้าดาวจะใส่น้ำมันเพียงพอดีเนาะ ใส่บ่เยอะเจ้า เอากระเทียมข้าน้ำมันเหียหน้อยเจ้า มันจะได้หอมเนาะ ทอดแบบบ่หมักเจ้า เพราะบ้านนี้บ่กิ๋นเค็มเนาะ ถ้าหมักไปบางครั้งมันก็เค็มเจ้า กิ๋นแบบจืดๆ นี่ก่ะ กิโลป๋ายเจ้า ทั้งหมู ทั้งไก่เนาะ ทั้งหมูทั้งไก่เจ้า ไก่หนึ่งอก พอดีก็อยากกิ๋นไก่ตวย หั่นชิ้นพอคำเจ้า เวลากิ๋นมันจะได้สะดวกเนาะ ง่ายต่อก๋านกิ๋นเจ้า บ่ต้องมานั่งหั่นนั่งดึงอีก เจ้า ทีนี้ก็ปรุงเลย ซีอิ๊วขาวนิดนึง อย่าใส่เยอะเจ้า มันจะเค็มเนาะ ซอสหอยนิดนึงเจ้า กะเดียวมันสุกแล้วมันจะเค็มนะเจ้า ใส่เยอะ แต่ถ้าคนชอบจะเค็มก็บ่เป๋นหยังเนาะ ผงซุปเจ้า เหมือนคล้ายๆ รสดีบ้านเฮานั่นแหละ แต่นี่มันเป๋นของญี่ปุ่นเนาะ ผงชูรสเจ้า นี่เจ้า ง่าย เฮาจะทอดออกเหลืองกา จะเอาพอดีกา แล้วแต่ชอบใผชอบมันเจ้า ป้าดาวว่าหั่นชิ้นพอคำเนาะ อันนี้ยังใหญ่ไปนะเนี่ย เวลาเฮาใส่เค็มนะเจ้า บังเอิญเฮาจะเอาไปกับน้ำพริกกะ เอาไปกับอย่างอื่นตี้มันปรุงรสกะ มันก็กิ๋นบ่ได้ มันก็ ทอดหมู ทอดอกไก่ หั่นชิ้นพอคำ ไม่หมักค่ะ สะโพกหมูเนาะ สะโพกหมู อกไก่ ทำแบบบ่หมักเนื้อเจ้า โอ้ เหมาะ เหลืองอ่อยหอยน่ากิ๋นขนาดเจ้า ป้าดาวหั่นหมูกิโลกับ 2 ขีด กิโล 2 ขีดป๋ายเนี่ยก็หา ต๋อนนี้คงจะเหลือประมาณสักกิโลกั๋นเนาะ เหมาะ น่ากิ๋นเจ้า พอละ สุกละ ทอดเนื้อหมู ทอดเนื้อไก่ อกไก่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มีกะหล่ำตวยเนาะ เอาทำเป๋นสลัด ราดน้ำสลัดลงไปเจ้า กะละมังอะผัก แต่เอามาใส่แค่นี้อะเจ้า ก็ได้เอาไปอิ่ม ก็ไปเอาอีก ใส่น้ำสลัดสองอย่างเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ